สวัสดีครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปแนะนำการเขียนโปรแกรม PLC FX5U ลิงก์กับตัว โปรแกรม GT Designer 3 นะครับ ที่เห็นอยู่เนี้ยผมก็จะเขียน ตัวของตัวอย่างขึ้นมานะครับนะ เป็น Water Level Control นะครับ เกี่ยวข้องกับการควบคุม แทงน้ำนะครับการ ควบคุมปั๊มน้ำให้สูบน้ำเข้าไปที่แท้งนะครับการ จำลองสถานการณ์ให้มันมีการ เติมน้ำเข้าไปนะครับเหมือนเรามีเซ็นเซอร์วัดแทงน้ำนะครับแล้วก็กระบวนการ การ feed น้ำออกนะครับรวมไปถึงสร้างโหมด Manual Auto นะครับ ลิงก์กับตัว FX5U ที่เป็น GX Work3 นะครับเขียน ladder ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นโหมดของการ จำลอง นะครับ ด้วยตัว GX Simulator 3 นะครับขึ้นมา ฉะนั้น 2 โปรแกรมนี้จะสื่อสารกันนะครับเป็นการสื่อสาร แบบ Simulation ทั้ง 2 อันนะครับอันนี้ก็จะเป็น Sim เหมือนกันส่วนอันนี้ก็จะเป็น Sim นะครับ ฉะนั้นก็สามารถที่จะเอาไปเขียนได้ที่บ้านนะครับ เริ่มต้นผมก็เขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับก็เป็นภาษา ladder นะครับก็ เขียนให้มัน มีโหมดทั้ง Manual Auto นะครับแล้วก็ ให้มัน ทำงานนะครับเดี๋ยวลอง ซิมตัว GT Simulator 3 ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคก็ถ้าสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นโหมด Auto นะครับ Auto เนี่ยผมก็ใส่ตัวสามารถที่จะ set low ได้ set low หมายถึงถ้ามัน auto ถ้ามันต่ำกว่า ที่เราตั้งไว้นะครับอย่างเช่นเซนเซอร์ขา ด้านล่างใช่ไหมครับถ้ามันต่ำกว่า 30 ปั๊มจะทำงานอัตโนมัตินะครับเลเวลตอนนี้อยู่ที่ 95 นะครับ เซนเซอร์อ่านได้ 95 นะครับแล้วก็เซตสูงสุดนะครับสามารถที่จะเซตได้นะครับผมเซตเป็น 90 แล้วกัน นะครับถ้ามันเป็นการใช้น้ำปกตินะครับก็จะมี เขาเรียก แอนิเมชันเล็กๆนะครับก็จะเป็นเหมือนกับน้ำวิ่งออกจากท่อนะครับ water level ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับพอถึง 30ปุ๊บปั๊มก็ทำงานอัตโนมัติ นะครับผมปิดวาล์วปุ๊บ น้ำก็จะค่อยๆขึ้นนะครับไปถึง set high นะครับก็คือตำแหน่งด้านสูง ปั๊มน้ำก็จะหยุดอัตโนมัติ นี่นะครับถ้าเป็นโหมด manual ก็สามารถที่จะ on ปั๊มต่อไปได้นะครับแต่ปั๊มมันจะหยุดที่เลเวล100นะครับก็คือปั๊มน้ำมันเต็มนั่นเองครับ มันก็จะ ปั๊มน้ำหยุดอัตโนมัติในโหมด manual นะครับแต่ถ้าเป็น off ปั๊มน้ำมันก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าเป็นโหมด manual ก็คือปรับ ไฟเนี่ยมันไม่ติดนะครับ ปั๊มน้ำเนี่ยวาล์วน้ำมันก็จะปล่อยน้ำออกจนเกลี้ยงเลยนะครับ เป็นโหมด manual นั่นเองนะครับ ถ้าเราเป็นปรับเป็น auto เมื่อไหร่ครับ ก็จะทำงานเมื่อไหร่ที่มันต่ำกว่า 30 ปั๊มจะทำงานเองไปจนถึง set high นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น 80 มันก็จะมาหยุดที่ตำแหน่งของ เซนเซอร์ ระดับน้ำอยู่ที่ 80 ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะพอเห็นไอเดียแล้วกันนะครับ โอเคครับ